สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสลินรัตน์ชุมสิริหรือว่ามดแดงนะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่บาสนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่บาสนะคะ จากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองนะคะ 14 กุมภาและ 15 กุมภานี้มีงานอะไรของจังหวัดระนองคะคุณพี่คะ
โอ้โฮงานสำคัญเลย แล้วก็เป็นวันสำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ
งานเทศกาลบอลลูนจังหวัดระนอง
ค่ะ อืม
ภายใต้คอนเซปต์เขาย่า of Love
เขาย่า of Love of Love ยังไงคะ
ใช่
มีจุดเด่นอะไรของงานคะ
คืออย่างนี้ครับเราจัดงานกันวันที่ 14-15 กุมภาซึ่งเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์พอดี
ค่ะ
แล้วบรรยากาศที่เนี่ยนะครับภูเขาหญ้า
ค่ะ
นะครับ ดูสังเกตว่าลมกำลังดี แล้วอากาศกำลังดีมาก
โอ้โฮ ใช่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ลมกำลังเย็นเลยค่ะ และที่สำคัญ
อากาศดีมาก
อากาศดีและด้านหลังของเราค่ะพี่บาสคะนี่
คือภูเขาหญ้า
ภูเขาหญ้านะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระนองนะคะ เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดระนองด้วยนะคะ เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดระนองจะต้องมาที่นี่ที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองนะคะ พี่บาสค่ะได้ข่าวว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์มีจดทะเบียนสมรสด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับ อย่าลืมว่า
นี่ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 23 มกราเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
จะใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียม เพราะฉะนั้น
อา
เราก็จะ ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับสร้างความประทับใจให้กับคู่รัก
ค่ะ
มาจดทะเบียนสมรสภายใต้คอนเซปต์
ว้าว
Balloon of Love
โอ้โฮ ใช่ไหมคะ
คู่รักบอลลูน love
นี่เพราะฉะนั้นนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะหรืออยู่ในจังหวัดระนองที่มี plan ว่าจะแต่งงานแล้วอยากจะจดทะเบียนสมรสนะคะเพื่อที่จะแสดงความรักซึ่งกันและกัน 14 กุมภานี้ร่วมมาจดทะเบียนสมรสได้ใช่ไหมคะพี่บาสคะ
ใช่ คนที่คิดว่ากำลังจะจดให้อดใจไว้ก่อนครับ
ค่ะ
มาเก็บความประทับใจจากนี้ไป <laughs> ซึ่ง
อา <chuckles>
ภายในงานนะครับนอกจากได้จดทะเบียนแล้วเนี่ยยังมีของขวัญพิเศษให้
ค่ะ ค่ะ ว้าว อุ๊ยอะไรคะของขวัญคืออะไรคะ
อันนี้ยังบอกไม่ได้
อุบอิบไว้ก่อนนะคะ
คนที่ได้มาจดทะเบียนเนี่ยก็จะได้ของขวัญสุดพิเศษไป
ค่ะ อื้อฮือ
นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ภาพสวยๆในบรรยากาศของภูเขาหญ้า
ค่ะ
รายล้อมไปด้วยบอลลูนสวยๆ
ค่ะ ว้าวใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย14 กุมภาก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักนะคะที่เริ่มต้นความรักของหลายๆคู่และที่สำคัญค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ที่ภูเขาหญ้าระนองนะคะก็ยังมีการจัดงานสำหรับงานบอลลูนนะคะเกิดขึ้นที่นี่ด้วยและที่สำคัญค่ะมีดาราศิลปินให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ
ใช่ครับบอลลูน โอ้โฮ ภูมิใจนำเสนอมากเลย
ค่ะ
มีปรางทิพย์
ว้าว
พลอยชมพู
ว้าว
Songkran โอ้โฮ
โอ้โฮ หาที่ไหนไม่ได้แล้วที่นี่ที่เดียวอุ้ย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 ยังไม่จบมีใครอีกคะ
อีกยังไม่จบยังไม่จบ วัชรวลี
ว้าว
อินสติ้ง
โอ้โห
กล้วยสแตม
โอ้ เพียบเลยนะคะ เรียกได้ว่าศิลปินดารามากันแบบพร้อมเพรียงจัดเต็ม แล้วก็แน่นกันที่นี่เลยที่ภูเขาหญ้านะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้มีโปรแกรมไปที่ไหนนะคะ เรียนเชิญที่นี่ที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองนะคะ และที่สำคัญค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็จะยังมีในส่วนของ photo booth ใช่ไหมคะพี่บาส
ใช่มี photo booth ด้วย
ใช่แล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมเก็บภาพประทับใจบรรยากาศแห่งความประทับใจที่ภูเขาหญ้าแห่งนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะกับงาน
Balloon Festival ภูเขาหญ้า of Love at ระนอง
14 และ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รักนะระนอง